pool 8 ball เกมยอดฮิตกับกติกาง่ายๆที่ใครก็เล่นได้ค่ะ เกมนี้ใช้ทั้งหมด สิบห้า ลูกแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือ ลูกสีลายและลูกสีทึบ ซึ่งใครเล่นฝั่งไหนก็ต้องเก็บฝั่งนั้นให้หมดก่อน ถึงจะมีสิทธิ์เล็งลูกดำหรือหมายเลขแปด การตั้งลูกเราก็จะตั้งลูกแบบสุ่มๆ ลูกเบอร์หนึ่งจะอยู่ตำแหน่งแรกเสมอ และลูกดำจะต้องอยู่ตรงกลางของแถวที่สาม มุมซ้ายและมุมขวาล่างจะต้องเป็นลูกสีคนละกลุ่มกัน การเล่นก็คือยิงลูกของฝั่งตัวเองลงหลุมไปเรื่อยๆ ห้ามเล่นลูกดำก่อนเด็ดขาด ถ้าลูกตัวเองยังไม่หมด และห้ามแทงโดนลูกของกลุ่มฝ่ายตรงข้าม ก่อนโดนลูกตัวเอง ถ้าแทงโดนลูกกลุ่มอื่นก่อนก็จะถือว่าฟาวล์ เริ่มต้นด้วยการเบรกเกม ถ้าเปิดแล้วมีลูกลงหลุม ตามกติกาสากล ผู้เล่นสามารถเลือกลูกเล่นต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกสีหรือลูกลาย แต่กติกาในบางพื้นที่ก็อาจจะต้องเล่นลูกกลุ่มนั้นไปเลย แล้วแต่ตกลงกันค่ะ หลังจากเบรกเกมแล้ว เราก็ต้องเก็บลูกฝั่งตัวเองให้หมดก่อน ซึ่งจะเก็บลูกดำหรือลูกเบอร์แปดไว้แทงสุดท้าย ก่อนแทงลูกดำจะต้องบอกหลุมที่จะแทงด้วย ถ้าลงลูกดำเบอร์แปดได้ก็เป็นผู้ชนะ แต่กลับกันถ้าลงผิดหลุมก็คือแพ้เลยนะ การฟาวล์ไม่ว่าจะเป็นขาวลงหลุม แทงไม่โดนลูกตัวเอง หรือแทงผิดสีตัวเอง ก็แค่เปลี่ยนมือผู้เล่น ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสามารถจับบอลมาแทงตรงไหนก็ได้ แต่แต่แต่ถ้าแทงพลาด ลูกดำลงหลุมก่อนที่ลูกสีกลุ่มตัวเองจะหมด แบบนั้นแพ้เลย นี่ก็คือกติกาง่ายๆของ pool 8 ball แปดดำลูกเดียวชี้ชะตาทั้งเกม